จ่าจิวมาหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามหัวหน้าเขาก่อนว่า ผมรู้ว่ามีคนพื้นที่มาด้วยเนี่ย คราวที่แล้วผมขึ้นตามมอไซค์ครับผมขนของให้มอไซค์ไง
อืม
ขึ้นตรงนี้ขึ้นผมจำได้ว่าขึ้นตรงซอยนี่ไอ ไอ ห้วยโป่ง
แต่ผมมี จี พี เอส อยู่นะ ผมมีตำแหน่งอยู่ ที่เขาแชร์ไว้อะที่เขาทำไว้อะ
อ๋องั้นก็ได้ ขึ้นอันนั้นเลยไหม
พื้นที่ผม
ที่เขามา ที่เขามาจากทางที่เป็นหินลอยเยอะๆเขาจะมาตัดเข้าทางนี้แหละพี่แล้วจะขึ้นยอดเขา แต่ไอ้น้ำตกอ่ะ อ่าทางข้างหน้ามีมอไซค์อยู่ครับผม มอไซค์สวนลงมาถูกต้องไหมครับ มอไซค์กำลังขึ้นครับ
<coughs> เจออุปสรรคนะครับ พอดีเจอรถเสียกลางทางนะครับทำให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันนะครับ ตอนนี้ กำลังหาเส้นทางใหม่เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังเขาไผ่ต่อไป
สามหกเนี่ยพี่ เนี่ยเดี๋ยวเราไปถึงปุ๊บ
เฮ้ยตำแซลมอนแปดสิบบาท เอาไหมตำแซลมอน
เอาเอาหมดแล้วครับ แล้วอยู่นี่ใช่ไหม เราก็ย้อนเราถ้าไม่ย้อนกลับไปเราก็ออกนี่เลยพี่ออกทาง Dynamic Balance Dynamic Balance แถวนี้ทำไม่ไหวแถวนี้แม่งแพงตาย แต่เลยช่างแง้วไปหน่อยนึงเนาะ
ยิกเลย
เดินทางต่อเดินทางต่อ
แต่เรานั่งเรียบเรียบนะ
คันนี้พี่เต้นะครับคันนี้พี่เต้ คันนี้พี่พนมนะครับคันนี้พี่พนมกำลังเดินทางไป ยังจุดชมวิวเขาไผ่นะครับ
ผมที่เราไปจุดชมวิวหรือไปน้ำตกโกกหมาตายเนี่ย
รอพี่จ่ายเป็นชั่วโมงพี่จ่ายไม่มา
โอเค
เราเราเวลาเวลาเหลือเมื่อกี้จะถึงยอดเขาเลยเหลือ
นิดเดียวอีกแค่ประมาณสองกิโลไม่เกินนั้น
เส้นทางจะมีอุปสรรคถ้าไม่มีอุปสรรคก็ไม่ใช่เส้นทาง
แล้ววันนี้จะลงได้หรือเปล่า ลงมา ผมเจอหน้าพี่เต้จะขึ้นหน้าพี่จ๋า
ใช่
ผมไม่ได้
เรากำลังจะมุ่งหน้าไปยัง ยังน้ำตกอะไรนะพี่น้ำตกอะไรนะ
โกกหมาตายครับ
ปาด
กรกหมาเสียชีวิต
โอเค
โกกมาแล้วอย่างขี่มาครึ่งวันยังไม่ถึงน้ำตกเลย <laughs> แม่งมัวแต่หลงนั่นแหละ
พี่ ข้อมูล อันนี้อย่าบอกนะว่าเป็นน้ำตก
โอ้โหอีหลีเลยนะครับ
มันเป็นน้ำตกนั่นแหละครับแต่
โอเค
น้ำมันแห้ง
อืม
เดี๋ยวข้าวเหนียวลงมา
ทำไมหมาตายเพราะอะไรพี่
น้ำตกอยู่ตรงนี้
โกกหมาตายน้ำตกโกกหมาตายแต่จริงๆชื่อเขาคือก็เป็นน้ำตก
อืม
น้ำตกเขาไผ่
เขาไผ่ ครับ
ก็ไป มันก็โอเคนะผมว่ามันก็สวยอยู่นะ
แล้วจริงๆ
นะ
แต่ก่อนอะมันไม่มีทรายมันเป็นแอ่งเลยนะ
อืม อืม
เป็นแอ่งเลยอะ
มันก็สวยอยู่แหละมันอยู่เนาะถ้าไม่มาก็
นี่ถ้าเกิดฝนมาแรงๆเนี่ยน้ำมาเยอะใช่ไหมเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ
เยอะมาก บางคนต้องรอให้ช่วงหน้าฝนจัดๆจริงๆให้นอนเอาคงกับข้าวเย็นกลับก็ยังได้คือเป็นจุดพักผ่อนแคมป์นอนเล่นอ่ะ
อืมจริง
ปิกนิกได้อืมปิกนิก
เอาน้ำตกอะไรนะครับ
น้ำตกหมาตาย
หรืออีกอย่างหนึ่งคือ
ยัง
น้ำตกหมาเสียชีวิต ปอปอ
ทางต่อไปไหนต่อพี่ต่อไปต่อ
ยอดเขาเลย
ตัดเขานะ
แบบมาทั้งทีให้หลายๆเส้นทางเพราะตรงยูคาเมื่อกี้ต่อเคยมาแล้วใช่ไหมที่เลี้ยวขวาขึ้นไปอ่ะ
เอ่อพี่ทิวเคยพามารอบหนึ่งพี่รอบแรกเลยที่มาเขาไผ่อะ
คล้ายเหมือนไปเขาปันน้อยแต่มันก็ออกทางเดียวกัน
ตอนแรกผมคิดว่าหลุมเล็กๆนะเว้ย
โอ้ โอเคเอาเชือกมา เปิดเปิดฝากระโปรงแล้วก็
เขาต้นยาง
เอ๊ะไปไหนแล้ว
ด้านขวา ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลดเชือกกันนี้ ปลดเชือกกัน โอ้ยหลุมใหญ่ด้วย
หลุมใหญ่
ปลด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 ไปรถตรงไหนเนี่ย
ปลดแล้วพี่
เอา บิมบิมบิมถามมาเดี๋ยวผมไปถอยรถมาก่อน
แกแป๊บนึงนะนมเราต้องดึงตัวนู้นนะไหม
เฮ้ยทำไมมันลอยได้อยู่วะ
หลุมมันลึกนะมันเป็นร่องน้ำ
เก็บเก็บรูปเลยเก็บรูปเลย ที่อยู่ในรถเลยเดี๋ยวพี่กุมพวงมาลัย
ออกไม่ได้
จะสตาร์ทรถ
ไม่ผมว่าล้อหน้าเนี่ยล้อหน้าตรงนี้มันมีหลุมด้วยไงนะนมไม่มองไม่เห็นเมื่อกี้หลุมลึกมากเลย โอ้โห ดิ้นแม่งปิ้นเนี่ยดิเมื่อกี้เนี่ยไอ้นี่ เมื่อกี้มันนมจะไปไอ้เนี่ยดิ้นอ่ะ
เดี๋ยวดิดิ้นไม่ออกแน่นอน
<laughs> ดิ้นแต่ดิ้นล้อไม่ติดแล้วล้อหลังไม่นี่เลย ล้อแบบว่าห้อยแล้วอ่ะ
ทำไงดีวะ
ลองดูท่านี้ก่อนเดี๋ยวลองต้องดึงเงี้ยเราต้องขึ้นเฉียงเงี้ยแหละ
เต้มีวินหลังมั้ยน่ะ
โอ้กันชนที่นี่เลยนะนม
เต้มีวินหลังวะพี่หน้าไม่คือเฮ้ย เอา อีกแล้วเหรอ ตำนานมาเข้ามา
ว้าวว้าวเป็นไงครับตอนนี้เราพบอุปสรรคอะไรครับน้องต่อ ตอนนี้เราพบอุปสรรคอะไรครับ
อุปสรรค อย่างหนักหน่วงมากเลยตอนนี้
ครับเรามาดูกันครับ
ก็คือ
มีหนึ่งตำนานครับ
ตำนาน ตำนานมีเรื่องเล่ากล่าวขานทุกตอน
เขาคือผู้เป็นตำนานแห่งคนข้างป่า
ใช่ครับ
ทะเบียน
แปดพันเจ็ดร้อย
นี่นะครับ แปดพันเจ็ด อันนี้เด็กเด็กเด็กที่ไหนขับรถแล้วนะ เห็นแต่หัว
เอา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  เอาโอเคเฮ้ยไม่ได้วะนะน้าต่อต้องดึงฝั่งนี้ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟท้ายแตกหมดเลย ว่าต้องดึงนี้ไว้ด้วยอ่ะลังเนี่ยเพื่อไม่ให้มันร่วงลงมา
มีเราแสดงบล็อกมีเปล่า
ไม่มีหาอะไรเลยผมอะ
ต่อต่อถอยหลังพี่หน่อยได้ป่ะดึงเฉียงหน่อย
ผมว่าน้าต่อมาถอยดึงอันนี้ดีกว่าดึงท้ายไว้
ต่อถอยหลังดึงเฉียงหน่อย
น้าต่อดึงท้ายดีกว่า
ใช่เหรอ
เดี๋ยวต่อถอยหลังดึงเข้าต้นนั้นท้ายมาหน่อย ต่อถ่ายภาพพี่ภาพนึงเนี่ย นี่นี่นี่ยืนยืนข้างรถเนี่ยได้เห็นรถพี่นม นี่นี่ตามมาเลย
นั่นนั่น
ต่อ
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่ามาถ่ายด้วยกันทุกคนเลย
ไว้เดี๋ยวเอาถ่ายถ่ายถ่ายพี่เอาพ่อเอาพ่อเดี๋ยวก่อนไม่ไม่จะไปเตรียมท้ายตรงนั้น
สูงเลยไหมตะลุน สูงนี่เลยไหม
ขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาเยอะแล้วพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้จะได้
ข้างหลังขึ้นมาหมดแล้วข้างหลังขึ้นมาหมดแล้ว
ข้างหลังก็ล้อหลังไอ้นี่ขึ้นก็ได้แล้วนะดึงขึ้นนิดนึง
อืม
ว่าหน้าต่อมันไอ้นี่ว่ะ
ต้องเปลี่ยนมุม
น่า
เอ้ยมันขึ้นเยอะแล้วนี่ว่า
เนี่ย เยอะเล่าเมื่อกี้แม่งอยู่นี่
อืม พี่พี่พี่ผมว่าผมต้องเปลี่ยนมุมแล้วแหละ
ปันเฟจับมัน ได้ครับโหนิ่มเลยแจ๋วแจ๋ว
สายไฟอยู่ปั้นหนึ่งมันละลาย
สุดยอด พอพอ
จะถ่ายด้วยนี่ตกหลุมตกหลุมท้าตกหลุมมามาพี่นมพี่นมมา
โอ้ สุดยอดเลย โอ้โห
เอาไกลๆนะเด็กไกลๆหน่อยจะได้เห็นวิวกว้างๆ
โอ้ ยอดเลย
หมดแล้วครับ อ่า เอ ที เอ็ม นี่เดี๋ยว
ก็จบกันไปนะครับกับคลิปนี้ มีอุบัติเหตุอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับแต่เราก็สามารถ แก้ไขสถานการณ์ขึ้นมาได้ ใช่ไหมมาเขาไผ่ที่ไรก็ต้องมี
มาเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวผมสาย
เดี๋ยวกินหมดก่อนใจเย็น
ไม่ไม่คือเดี๋ยวออกจากนี่สี่โมงครึ่งเดี๋ยวไป
ตั้งเด็ก เขาร้อน นิวเดี๋ยวหัวหน้าปักมันล้อมรั้วได้ใช่ไหม ปัก ปักหมุดหน่อยเดี๋ยวเอาต้นไม้ลงก่อนก็ได้อ่า ใช้ต้น